ยังไงยังไงก็ต้องผ่านให้ได้แล้ว อีกทีหนึ่ง เหนียวแล้วครับ น่าจะนี้แหละครับ โอ้โหโดนตี โอเค Assassin แล้วเหรอ
อย่า อะไรเนี่ยนี่มันโอซู
อ๋อ
เล่นให้ดูสักที
อืม
ภาพจะไม่ชัด
ซิโต้นี่
เสียงเสียงชัดไหม
เอ่อ
ดังไปไหม
ชัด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 อืมมันปรับแสงได้ไม่มีปัญหา
คือ แต่จริงเห็นเล่นโอโซไม่ไหวอะตาตาไม่เร็วอะ โหดเว้ยโหดเกิน
ไม่ ตาไม่เร็วไม่เป็นไรมือต้องเร็ว
เออ
เออตาอันนี้นะตาเห็นนะแต่ว่ากดไม่ทัน
ใช่ตาตามันเห็นของผมนี่คือ
ตาเห็นด้วยกดไม่ทัน
คือขอแค่เห็นนะเดี๋ยวมือมันไปเอง
อันเนี้ยมันไม่เห็น และมันก็ไม่ไปตามด้วยไง เรื่องเรื่องอะไรก็ใช่
อ่ะเอาเพลงนี้แล้วกัน เพลงยาก
อืมเข้ามาฟาดไม่ดูอะไรเลย
พี่
ตาไม่เห็นนะแต่มันกดไม่ทัน
อาถรรพ์ห้าร้อยคอมโบ
เกิดอะไรขึ้นถ้าเราข้างบนแล้วไอ้นี่เหรอ
อ่ะ
โอขึ้นถ้าเราคอมโบแล้วจะพลาดเหรอ
ห้าร้อยคอมโบแล้วจะตาย
เป็นอาถรรพ์ที่แย่มาก
กดได้ไงวะ
ร้อยแล้ว
นี่ไง
เออที่จะตายหกร้อย
ไปเหี้ย
ขึ้นมา
อันนี้มือซ้ายโคตรเก่งอ่ะ
แต่ที่หลุดนี่มีแต่หลุดทางขวาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เฮ้ยกดไม่ทัน
เพราะมือขวามันกดง่ายกว่าไง มือขวามันกดง่ายแล้วมันอันเนี้ยมันประมาท
ก็กดย้ายแต่ประมาทก็
อืม
อ๋อรถพัก
ลายเด้ง อืม
ไว้คอมโบเกินเก่า
เฮ้ย
อีกสามสิบตัว
เฮ้ย
เอาเฮ้ยสองตัวนี่หว่า
คอมโบเกินเก่าแล้ว
แล้ว
โอ้
แตกแปดร้อย
กดไม่ทันจริงๆอ่ะ
อืม
ตั้งยาวเลย
อยู่ไหนวะ ตัวใหญ่อยู่ไหน
เหี้ยใครมันทำแต้มได้เยอะกว่านายวะเนี่ย
โอ้มันก็พวกกันนี่ไงพวกเทพไง ท็อป ท็อปร้อยของโลกอ่ะ
ฮะ อ๋อเห็นแล้วครับ
เหี้ยทำแต้มเกือบร้อย
ปีนอ๋อปีนเนาะ
เนี่ย
เจ็บแม่
โอ้ยอุตส่าห์รอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย เออ เออแม่มกดได้ไงวะนะ ตาเห็นนะเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแต่ว่ามันนิ้วมุดไปไม่ทันจริงๆอ่ะบอกเลย
ต้องรู้วิธีกดก่อน อันนี้ผมก็เล่นอันนี้มันสามปีแล้วเนี่ย
เหี้ย
มันต่อให้ไม่เห็นต่อให้เห็นไม่ชัดแต่มันก็รู้วิธีกดแล้วไหม
ยัง อันนี้พอเห็นพอเห็นว่าพอเห็นว่ามันต้องกดตรงนี้ถึงเวลาที่ต้องกดตรงนี้นะแต่ว่าเอ๊ะนิ้วกูไปไม่ทันแน่นอน <laughs> อารมณ์แบบนั้นอ่ะ <laughs> เรื่องวิ่ง เรื่องวิ่งแดกข้าวตั้งแต่สองทุ่มตอนนี้สามทุ่มแล้ว
คนที่กดได้อยู่ ไม่กินเนื้อย่างกับเพื่อนมา กินเนื้อย่างครั้งสุดท้าย
อือหือ จะพูดในย่างตอนนี้สิหิว
เพื่อนจะกันนี้แล้วเรียนจบกันแล้วจะไปหางาน
อ๋อ
อ่าไม่ต้องโดนเดียว
เพื่อนมหาลัยหนึ่งเดียว ปวดแขนเลยเป็นเพลงเดียว
โธ่ เข้าใจ feel
มัน มันเกรงมันเกรง
ขนาดสมัยก่อนแค่เล่นจำได้แล้วว่าแค่เล่น Guitar Hero ก็เพลงเดียวก็มือก็พอแล้วอะ
ทำไมไม่เกินเก่าวะ
อันนั้นขนาดแค่ easy แล้วอะแล้วนะ
ที่อันเก่าเก้าแสน
Guitar Hero เล่นเล่นไอ้นี่เว้ยไอ้
เอาเพลงนี้ดีกว่า
ไอ้เกมตู้อะ
โอ้เกมตู้เมื่อยมืออยู่นะ
เมื่อยดิไอ้ปุ่มไม่ยังแข็งฮะ
นี่ใน เพลงแบบนี้ยาก
เพลงมันบองแบบเอ้ยมันมันกุ้งกริ้งมากเลยนะมันยากอยู่อะ
อ่ะ
ยิ่งเพลงฟุ้งฟิงไม่ยิ่งยากไม่ใช่เหรอวะ
เกมเมื่อกี้ไอ้ยเพลงเมื่อกี้มันว้าวไอ้เกียเปิดมาแต่เริ่มเลยเหรอ
เพลงเนี้ยมันจะใช้อันเนี้ย ใช้สมาธิ
เพราะมันมีปุ่มยาวเนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
มันต้องแยกนิ้วให้ถูก นี่ไงไปละ โน้ตแบบนี้มันมันต้องใช้สมาธิกดเพราะมันต้องแยกนิ้วให้ถูก มดเทียบหายละ แต่อันเก่าผมเล่นได้เยอะอยู่เก้าแสนกว่าแล้ว
เก้าแสนหกไม่ใช่เหรอไอ้เก้าแสนห้า
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้คนที่ทำได้หนึ่งล้านนี่คือมันไม่พลาดสักตัวเลยใช่ไหม
ไม่พลาดสักตัวแล้วก็กดแม่นแบบ กดไม่โดนอันเนี้ย
perfect
กด perfect กันเหรอ
เออกด perfect อะ
โอ้ย
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยหลุดหลุดรัวๆเลยวะ
ลืมวิธีกดแล้ว แบบนี้พอได้อยู่ แต่แบบเมื่อกี้ไม่ได้จริง
โอ้ อุตส่าห์รอดเว้ย
เหี้ยตอนนี้สองคนเดียวเขากำลังทรมานตัวเอง
ไม่ได้ทรมานธรรมดาทรมานที่เหี้ยเลย
โอ้ บางคนคิดว่าไอเห็นโน้ตเรียงกันมาอย่างเงี้ยเรากดสี่ตัวพร้อมกันไปเลยอะ ที่ได้นะมันบางคนคิดว่าทำงานได้แต่ลองมากดจริงๆมันจะไม่ได้
อืม assassin มึงอยู่ไหนอีสัส โอ้โห
ชาติหน้าก็จะได้เกินเก่า
เฮ้ย มึงจะอะไรก็เหอะเออ
มือขวานี่ปวดเลย เป็นร้อนๆตรงนี้เลยแขน ไปลองเพลงพวกนี้ ให้เลือกสักเพลงดิ ใน
นะ
อยู่ไหม
อยู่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 
ไหนสนใจเพลงไหน อย่ากดสุ่มไปเรื่อย
อันไหนก็ได้
ๆไม่รู้จะเล่นแล้ว มันเล่นไม่เหมือนเดิมอ่ะ อ๋อเพลงเหี้ยนี่
โอ้ย
เดี๋ยวเอาเพลงแนวนี้ดีกว่าแนวล็อกสักเพลง ให้แนวล็อกดิเขาเรียกว่าแนวอะไรวะ
ขอเพลงนี้ดิวิโรจน์ก้าวไกล
มีคนทำไหมล่ะ
ไม่มี ถ้ามีนี่หาเลยนะ
ไหน เพลงนี้จะเป็นเหมือนกับ
เออ
เสียงกระตุกเอ้ยเกมกระตุก แต่ไม่ใช่
มันเป็นที่เพลงใช่ไหม
เออเป็นที่โน้ต
เออ
เนี่ย มันจะโดดมา
เอ้ย เล่นสาย speed ก็ต้องเอายา
เออ
speed สิวะ
ได้อยู่ได้อยู่
กินเล่นแม่ม ฮะไม่เจอบอส
เพราะแบบเนี้ยยาก
เออแปลกเลย อู้ยยา
อันนี้โน้ตจะช้าลง
เออบอสอยู่ตรงนี้ได้ด้วยหว่าลืม อ้าวเฮ้ย
หมาตา
แต่นายมีเพลงญี่ปุ่นอะไรน่าฟังป่าวะ
จากนี่เหรอ
เออคือทุกวันนี้อยากหาเพลงใหม่ๆฟังบ้างนะ
นี่
มันก็วนเพลงเก่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
จริงอ่ะทำไม
ๆฮะ ขอขออย่างนี้ก่อนไม่เอาเพลงหวานเกิน เจอหวานหลายเพลงแล้ว
เอาแนวไหนวะ
เพลงที่ทำนองมันดูโอ้โหโลกนี้มัน happy อ่ะ อยากได้อารมณ์ที่มันไม่ใช่แนวนั้นมันเพราะว่าเพลงญี่ปุ่นอะไรเพลงมันหวานแบบหวานกิ้งเลยไงบางเพลงอ่ะ
ฟังของวันโอเคล็อกดิ
เอ่อ มันโอเคเราฟังแล้วไม่อินเสียง ไม่อินเสียงนักร้อง
ถ้าเพลงถ้าเล่นเพลงนี้แล้วได้เกินสกอร์เดิมจะไปเล่นบอสแคท
อืม มึงก็ปาเก่งจัง โอเคกระสุนเต็ม อู้ อยู่ไหนวะ
เปลี่ยน <laughs> ง่ายกว่าเดิม
เจอตัวละ
นี่มามาฟังในนี่ไหนถ้าอยากฟังเพลงญี่ปุ่นแบบแนวเนี้ย
หึ
มีทุกแนวในเนี้ย
แป๊บนึงนะ
ฟังเคยฟังเดอะคราวยัง
เด็ก ชื่อวงหรือว่าอะไรวะ ชื่อนักร้องหรือว่า
คราว ชื่อวงอัคราวออฟริเบเลียน
ชิบหายแล้ว คือไอ้ที่ฟังส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไม่มันจะมีแต่เพลงแนวอนิเมะเพลงอนิเมะมา
ก็หนึ่งเจ็ด
กับอะไรวะที่ได้ฟังเยอะๆนะยอโซบิอันนึง อย่างที่
ชื่อเพลงนั้นชื่ออะไรวะ อ๋อ เอ็ม หนึ่งเจ็ดแปด เอ็ม หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด วงเดียวกัน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดชื่อเพลง
เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะ เฉียเฮ้ย เดือนหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด โอเคโอเคเดี๋ยว เมมไว้ก่อนเมมไว้ก่อนตอนนี้ตบไลท์ทัชสแตนอยู่มึงก็หนีกูอีกอีชิบหายกลับมาเออ
เห็นไหม
เออ
ไหลเอาอันติอะไรวะนะ
ฮะ
ไหลเอาอันติอะไรวะ
อันตีเอ่อไอ้นี่เร็วไง คูลดาว
มีมันจะเล่นกันไหมวะ
อุ๊ย
เฮ้ย
กู
เพื่อนชวนเล่นในระหว่างมันทันแล้ววะ
มาฮันเบอร์ล่ะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวดูก่อนว่าขาดไหมอาจจะมาลากไนท์ไป
ในมีเวิลด์ด้วยเหรอ
เอ้ย ไม่ได้เลย เอ๊ะ
มาถึงในคอมนะ
มีเออนั่นแหละก็มีนี่ไง
ที่ มีทั้งสองภาคเลยเหรอวะ
เออมีสองภาคเลย
ไนท์มีหมด
เชี่ยงั้นเดี๋ยวโหลดแป๊บนึง
เออ ไปละ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
อุ้ย
โหลดเดี๋ยวโหลดก่อนน่าจะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีมั้ง
เออ
สิบยี่สิบนาที
ไปเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ
อ้าวเหรอไปไวจังวะ
มาดูนี่เล่นก็ได้นะก่อน
เดี๋ยว
ไม่ฮุกกี่ตัวคือตายเพราะฮุกตายเพราะ assassin บ่อยมากตอนนี้ตอนนี้หลอนหลอนหลอนเลยอะ
แต่คิดว่ามันจะมาลากไปปะ
ไม่รู้สิ ก็อยู่ที่ว่าไนท์จะเล่นเล่นอะไรต่อต่างหาก
ไม่ไม่ได้เล่นอะไรอ่ะ
ถ้าจะเล่น
รู้แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้พัก Back four Blood ก่อน
จะ Back four Blood ไหมล่ะ
สวัสดสองตัวแล้ว
หรือพัก
ไม่พักก่อนพักก่อนพักก่อน
<coughs> โอเค
รอรอไปเนี่ย <laughs> รอพี่ชิวไปลงโนโฮปแต่ว่าจะมาไหม
พี่ชิวพี่ชิวเขาอยู่สายดึกเอาจริงๆ ปกติเขาอยู่อ่ะที่เคยเล่นแต่ก่อนก่อนนะคือตีสองยันหกโมงนะ
งั้นถ้าเกิดจะเล่นได้ก็คือวันเสาร์
แต่ว่าช่วงนี้เขาก็ไม่อยู่เหมือนกัน
ถ้าเกิดเวลา นั่นแหละก็ช่วงนี้แกวุ่นๆไงถ้าเกิด
เอ้าไม่ตายนี่หว่า
ถ้าเกิดจะเล่นดึกๆได้ก็คือตอน เล่นได้แค่วันเสาร์ เพราะว่าอันนี้จะเริ่มปรับเวลานอนแล้วว่าจะนอนแบบ เลิกเที่ยงคืนอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อกูรอดนะเนี่ย
ว่า พลิ้วพลิ้ว
เฮ้ย พอเลิกพอเลิกเลิกแล้ววะ เลิกหิวเลิก เลิกขี้เหนียวเด็ มันติดอ่ะพอเล่น Back four Blood มาใช้แต่ปืนถูกป่ะล่ะ
ใช่
พอเล่นเกมนี้เอ้ยกระสุนมันมีวันหมดกระสุนมันมีวันหมดเราต้องค่อยๆยิง แม่งเก็บจนเก็บกระสุนเยอะจนโดนทั้ง assassin ทั้ง Hook จิ้มตายอ่ะ ทั้งทั้งที่ลืม เล่น legend กระสุนยังไงแม็กหนึ่งก็พอ <laughs> ถ้าไม่ยิงตัวอื่นนะนอกจากตัวพิเศษยังไงก็พอ ถ้าปืนพกโอ้
เออ เฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอเคโอเค เออ damage แต่กินพันสาม โอเค มา กว่าจะชนะปะสี่รอบสามหรือสี่ไม่รู้ที่